วันนี้เราจะพูดถึงเหตุการณ์ห้องหมายเลข 709 ของไต้หวันในช่วงปลายปี 2007 ผู้จัดการของที่พักในเมืองซินเป้นามว่าเหลียงเฉียนฉางพร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีก2คนได้เข้าระบมทัวร์ในจีนแผ่นดินใหญ่ และเดินทางไปท่องเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวในมณฑลอานฮุยระหว่างทางทั้ง3คนได้ออกจากกลุ่มทัวร์ไปยังจุดชมวิวในพื้นที่ภูเขาที่สูงกว่า 1,600 เมตร เพื่อถ่ายภาพเมื่อถึงจุดหมายเหลียงเฉียนฉางให้เพื่อนร่วมงานถ่ายภาพที่รั้วข้างหน้าผา จากนั้นก็ถึงคิวของเขาที่จะยืนอยู่หน้าเลนส์ถ่ายภาพโดยไม่รู้ว่า ภาพนี้จะกลายเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของเขา เพราะในทันทีที่ภาพถูกถ่ายเหลียงเฉียนฉางก็ได้ตกจากหน้าผา และเสียชีวิตในต่างแดนเหตุการณ์นี้เดิมทีคิดว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้าแต่การสอบสวนภายหลังได้เปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับที่พักที่เป็นที่นิยมในไต้หวันคดีนี้มีวิธีการกระทำที่น่าตกใจ และความจริงที่ซ่อนอยู่กลับยิ่งน่าทึ่งกว่าเดิมแล้ว ในระหว่างการเดินทางนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และที่พักในไต้หวันนั้นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตกหน้าผานี้อย่างไร วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ห้องหมายเลข 709 ของไต้หวัน นอกัน เรื่องราวเกิดขึ้นในเขตตั้นสุยของเมืองซินเป้ มีที่พักที่เป็นที่นิยมมากชื่อว่าบ้านของคุณลุงตง ที่พักแห่งนี้ได้รับความนิยมจากราคาที่เหมาะสมการตกแต่งที่อบอุ่น และทำเลที่สะดวกใกล้ถนนเก่าตั้นสุย จึงได้รับความเห็นชอบจากนักท่องเที่ยวมากมายจนได้ถูกจัดอันดับเป็นที่พักระดับ A และเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวในปลายปี 2007 ที่พักนี้ได้จัดกิจกรรมการเดินทางสำหรับพนักงาน โดยมีผู้เข้าร่วมได้แก่ผู้จัดการเหลียงเฉียนฉางพนักงาน หยางหมิงจาง และซ่งจินชนายวันที่ 15 ธันวาคม ทั้ง 3 คนได้เดินทางออกจากไต้หวัน และในวันนั้นก็เดินทางถึงสถานที่ท่องเที่ยว ในมณฑลอานฮุยในวันที่ 16 ธันวาคม พวกเขาได้ตัดสินใจตามกลุ่มทัวร์ไปยังยอดเขาแห่งหนึ่ง แต่ไม่โชคดีที่ทัวร์ถูกยกเลิกเนื่องจากสภาพอากาศ ดังนั้นเหลียงเฉียนฉางและเพื่อนอีก2คนจึงตัดสินใจไปที่ยอดเขาเองเพื่อหวังจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในที่สุดพวกเขาได้ออกจากกลุ่มทัวร์ไปยังยอดเขาที่สูงกว่า 1,600 เมตร เมื่อถึงจุดหมายพวกเขาได้ผลัดกันถ่ายภาพ แต่เมื่อถึงตาของเหลียงเฉียนฉางเขาก็ประสบอุบัติเหตุตกหน้าผา และเสียชีวิต ซ่งจินชและหยางหมิงจางได้แจ้งให้กลุ่มทัวร์ทราบ และกลุ่มทัวร์ได้ทำการแจ้งตำรวจทันที ตำรวจได้พบศพของเหลียงเฉียนฉางอย่างรวดเร็ว และหลังจากตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและฟังคำให้การจากเพื่อนร่วมงานแล้วว่าได้สรุปว่านี่เป็นอุบัติเหตุ หลังจากเกิดโศกนาฏกรรมภรรยาของเขาคือนียนอยู่เสียงได้ทราบข่าวร้ายนี้ และรีบเดินทางจากไต้หวันไปยังแผ่นดินใหญ่ เพื่อจัดการเรื่องราวของสามี เธอได้ขอใบรับรองการเสียชีวิต และทำการเผาศพของสามีในแผ่นดินใหญ่ ก่อนนำอัฐิกลับมาไต้หวัน โชคดีที่เหลียงเฉียนฉางได้ซื้อประกันอุบัติเหตุการเดินทางไว้ในจำนวนที่สูง ดังนั้นนียนอยู่เสียงจึงนำใบรับรองการเสียชีวิตที่ออกโดยแผ่นดินใหญ่ไปยื่นขอค่าชดเชยจากบริษัทประกัน ซึ่งเธอเรียกร้องเป็นเงิน 50 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 11 ล้านหยวนจีน บริษัทประกันเริ่มดำเนินการตามคำร้องดังกล่าว ในต้นปี 2008 บริษัทประกันได้ติดต่อกับพ่อของผู้เสียชีวิต เพื่อแจ้งข่าวการสูญเสียครั้งนี้ เมื่อพ่อของเหลียงเฉียนฉางได้ยินข่าวนี้นอกจากความตกใจแล้ว เขายังรู้สึกว่ามันผิดปกติอย่างยิ่งเขาเผยว่าเหลียงเฉียนฉางเป็นผู้พิการที่เป็นโรคโปลิโอมาแต่เด็ก หลังจากนี้ออกจากบ้านเมื่อปีที่ผ่านมาเขากลายเป็นคนเร่ร่อนบางครั้ง ก็กลับบ้านขอเงินจากครอบครัวพ่อของเขายากที่จะเชื่อว่าชายที่มีฐานะทางการเงินจำกัดเช่นนี้ จะสามารถเดินทางและซื้อประกันอุบัติเหตุการเดินทางในจำนวนที่สูงได้นอกจากนี้พ่อของเขายังรู้สึกงงงวยที่ไม่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการแต่งงานของลูกชายเชื่อว่า ในสถานการณ์และรูปลักษณ์ของลูกชายจะมีใครมาจูงมือแต่งงานกับคนพิการเร่ร่อนได้ แต่ที่จริงแล้ว ก่อนเกิดเหตุการณ์นี้เหลียงเฉียนฉางได้แต่งงานกับหญิงสาวนามว่านิยนอยู่เซียง บริษัทประกันได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญระหว่างการสอบสวนเหลียงเฉียนฉางเพิ่งจดทะเบียนแต่งงานเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน และเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมเขาได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อนร่วมงาน และเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงเดือนบริษัทประกัน และพ่อของเหลียงเฉียนฉางต่างเห็นว่าคดีนี้ ไม่ธรรมดาชายเร่ร่อนที่แต่งงานกระทันหันซื้อประกันสูง และออกเดินทางไปท่องเที่ยวก่อนจะตกหน้าผาคำสำคัญเหล่านี้ทำให้พวกเขาเชื่อว่าการเสียชีวิตของเหลียงเฉียนฉางอาจมีเบื้องหลังบางอย่าง เมื่อต้องเผชิญกับข้อสงสัยต่างๆ ในเหตุการณ์นี้ บริษัทประกัน และพ่อของเหลียงเฉียนฉางจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจในเดือนมกราคมปี 2008 ตำรวจได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสอบสวนอย่างเป็นทางการเนื่องจากศพของเหลียงเฉียนฉางได้ถูกเผาแล้ว จึงไม่สามารถตรวจสอบหลักฐานได้ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในแผ่นดินใหญ่ ไม่ใช่ไต้หวันทำให้การสอบสวนมีความยากลำบาก ในเช้าวงแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปลอมตัวเป็นพนักงานบริษัทประกัน และนัดพบกับภรรยาของเหลียงเฉียนฉางนิยนอยู่เซียง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับความคิดเห็นของเธอในคดีนี้ และความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามีการพบกันถูกจัดที่ร้านกาแฟในเขตตั้นสุย ในระหว่างการสนทนานิยนอยู่เซียงได้กล่าวว่า เธอได้รู้จักเหลียงเฉียนฉางจากการทำงาน และความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆ พัฒนาจนตัดสินใจแต่งงาน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามทำความเข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับการพบกันของทั้งสองการให้การของเธอกลับดูคลุมเครือ และไม่ชัดเจนในบางคำถามเธอ ถึงกับเลือกที่จะไม่ตอบชัดเจน เห็นได้ชัดว่า เธอไม่รู้จักพื้นฐานของสามีมากนัก แต่สำหรับปัญหาการชดเชยเธอกลับแสดงท่าที มั่นใจยืนยันว่า เธอประสบกับโชคร้ายหลังการแต่งงาน และมีเอกสารที่ครบถ้วนบริษัทประกันควรชดเชยให้เร็วที่สุดการสนทนาครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่าเหตุการณ์ตกหน้าผาของเหลียงเฉียนฉางไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็นในเบื้องหน้านอกจากนี้ ในระหว่างการสนทนาตำรวจยังสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่ผิดปกติอย่างหนึ่ง ข้างนอกร้านกาแฟมีชายลึกลับคนหนึ่งคอยเฝ้าดูการสนทนาของพวกเขาอยู่ในร้านกาแฟ และเมื่อพวกเขาออกจากร้านชายคนนี้ ยังขับรถติดตามตำรวจไประยะหนึ่งตำรวจด้วยความสามารถในการระแวดระวังได้อย่างเฉียบแหลม จึงได้ตระหนักถึงการมีอยู่ของชายคนนี้อย่างรวดเร็ว และบันทึกหมายเลขทะเบียนรถของเขาหลังจากการสอบสวนพบว่าชายลึกลับนี้คือเจ้าของที่พักที่เหลียงเฉียนฉางทำงานอยู่ทำให้ตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์ตกหน้าผาของเหลียงเฉียนฉางอาจเกี่ยวข้องกับที่พักนี้ตำรวจจึงได้สอบสวนเพื่อนร่วมงานของเหลียงเฉียนฉางที่ไปเดินทางกับเขาทั้งสองคนจำได้ว่าในวันเกิดเหตุในภูเขามีหมอกหนาทำให้กลุ่มทัวร์ต้องยกเลิกแผนการเดินทาง แต่พวกเขาไม่รู้สึกถึงอันตราย จึงตัดสินใจขึ้นไปยังยอดเขาเพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหลังจากที่พวกเขาถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อย อ้อยแล้วเหลียงเฉียนฉางพยายามนั่งบนราวกันตกเพื่อจะถ่ายภาพอีกเล็กน้อย แต่ไม่คาดคิดว่า เขาจะลื่นตกลงไปจากหน้าผา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบกล้องของเพื่อนร่วมงานทั้งสอง และได้ภาพถ่ายที่ถูกถ่ายที่สถานที่เกิดเหตุจากเวลาที่ถ่ายภาพพบว่าก่อนที่เหลียงเฉียนฉางจะตกจากหน้าผาพวกเขาได้ถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ที่ราวกันตกก่อนจากนั้นเมื่อเหลียงเฉียนฉางยืนอยู่ที่ราวกันตก พวกเขาก็ได้ถ่ายภาพเขาอีกสองภาพหลังจากเกิดโศกนาฏกรรม พวกเขาได้ถ่ายภาพเพิ่มเติมอีกหลายภาพที่เกิดขึ้นณจุดนั้น การถ่ายภาพมากมายทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์ทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยว่านี่อาจเป็นพฤติกรรมที่มีการวางแผนไว้เพื่อมอบหลักฐานเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้กับตำรวจท้องถิ่นและบริษัทประกันต่อมาการสอบสวนของตำรวจจึงมุ่งเน้นไปที่ที่พักบ้านของคุณลุงตง ซึ่งเหลียงเฉียนฉางเคยทำงานเป็นผู้จัดการภรรยาของเขาก็ทำงานที่นั่นเช่นกัน และเพื่อนร่วมงานอีกสองคนที่ไปกับเขาก็เป็นพนักงานของที่พักนี้ นอกจากนี้ในระหว่างการสอบสวนพฤติกรรมติดตามตำรวจของเจ้าของที่พักยิ่งทำให้ตำรวจสงสัยมากขึ้น ตำรวจคาดว่าความจริงเกี่ยวกับปริศนาทั้งหมดอาจซ่อนอยู่ในที่พักนี้ มาทำความรู้จักกับบ้านของคุณลุงตง กันก่อนที่พักนี้มีอาคารหลักสูง7ชั้น แต่ห้องพักส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนชั้นที่ 4 ถึงชั้น 7 เจ้าของที่พักชื่อหลี่เซียนจางอายุ 36 ปีการค้นหาของตำรวจเริ่มจากสำนักงานที่ชั้น 4 ที่นั่นตำรวจพบเอกสารการขอสินเชื่อหลายฉบับจากนั้นตำรวจได้ไปตรวจสอบห้องพักที่ชั้น 5 และ 6 ซึ่งมีการตกแต่งเรียบง่าย และมีแสงสว่างเพียงพอหลังจากการตรวจสอบไม่พบความผิดปกติใดๆ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในหอพักพนักงานที่ชั้น 7 บรรยากาศเริ่มผิดปกติในทางเดินที่ชั้น 7 มีแสงสลัวทำให้รู้สึกน่ากลัว เมื่อได้ตรวจสอบห้อง 701 ถึง 708 พบว่าทุกห้องเปิดได้ง่ายแต่ห้อง 709 กลับล็อกอยู่แน่น เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ให้ดีขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามพนักงานของที่พัก และได้รับข้อมูลว่าห้อง 709 ใช้เป็นคลังสินค้าจึงถูกล็อกเอาไว้แต่เมื่อพนักงานอธิบายว่าตนไม่มีลูกกุญแจกลับมีท่าทีอึกอักเหมือนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างปฏิกิริยาที่ผิดปกตินี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความสนใจมากขึ้น และเชื่อว่าห้อง 709 อาจมีเบาะแสหรือหลักฐานที่สำคัญ เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าจะต้องเปิดประตูหากไม่สามารถเปิดได้พวกเขาจะต้องงัดประตูเข้าไป ในที่สุดพนักงานก็เปิดประตูห้อง 709 แต่ฉากในห้องนั้นทำให้ตกใจอย่างยิ่งที่ต้อนรับพวกเขาคือกลิ่นเหม็นเปรี้ยวที่รุนแรงผสมกับกลิ่นอุจจาระภายในห้องขนาด 20 ตารางเมตรนั้น มีผู้ชาย 4 คน และผู้หญิง1คนถูกล็อกอยู่พวกเขามีท่าทางงงงวย และซูบผอมกลายเป็นเคนที่ไม่มีแรงพวกเขารู้สึกตกใจอย่างมาก เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ามา และไม่ได้ตอบคำถามจากตำรวจเลยในตอนแรกพวกเขาไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่นี่เพื่อช่วยพวกเขา ผ่านไปสักพักจึงมีผู้เริ่มเปิดปากพูดคุย หลังจากการสอบสวนเพิ่มเติมตำรวจพบว่าที่พักนี้ใช้วิธีการแลกเปลี่ยนงานโดยอ้างว่าให้ที่พักและอาหารฟรีเพื่อดึงดูดคนเร่ร่อนเข้ามาทำงานแต่จริงๆแล้วที่พักนี้กลับทารุณกรรมคนไร้บ้านเหล่านี้โดยขังพวกเขาไว้ในให้องค์ 709 หากมีการกระทำที่ไม่เชื่อฟังจะถูกทุบตีและด่าทออาหารที่กล่าวว่าเป็นอาหารฟรีก็คืออาหารที่แขกในที่พักเหลือทิ้งไว้แม้ว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นแต่เนื่องจากสะสมเป็นเวลานานอาหารเหล่านี้มีกลิ่นเหม็นที่ไม่อาจทนได้ในจำนวนคนเร่ร่อน5 คนที่ถูกขังอยู่มีคนหนึ่งอยู่ที่นี่มาเป็นเวลาถึง2 ปี นอกจากนี้ตำรวจยังพบเอกสารประจำตัวของคนอื่นๆอีกหลายฉบับในห้อง 709 คนเร่ร่อน ทั้ง 5 คนเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีคนมากกว่า 10 คนอาศัยอยู่ในห้อง 709 ส่วนใหญ่เป็นคนไร้บ้านจากไทเป ซินเป่ยและสถานีรถไฟเทาหยวน หรือสวนสาธารณะช่วงเวลานั้น มีคนมามอบใบปลิว เพื่อจ้างงานโดยสัญญาว่าจะให้ที่พัก และอาหารทำให้คนเร่ร่อนเหล่านี้ถูกหลอกเข้ามาในที่พักแล้วถูกขังตำรวจได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากคนเร่ร่อนทั้ง 5 ว่ามีการทำประกันชีวิตมูลค่า 3.7 ล้านดอลลาร์ให้กับคนหนึ่งในพวกเขาเจ้าของที่พักเคยเสนอที่จะพาเขาไปแต่งงานในแผ่นดินใหญ่ แต่เนื่องจากคนเร่ร่อนคนนี้ไม่เคยคิดเรื่องการแต่งงานมาก่อนจึงปฏิเสธข้อเสนอ และอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เขารอดชีวิต การสอบสวนยังเปิดเผยว่าในเดือนสิงหาคม และธันวาคมของปีที่เกิดเหตุ มีคนเร่ร่อน2คนเสียชีวิตหนึ่งในนั้นได้ทำประกันชีวิตมูลค่า 1.35 ล้านดอลลาร์ส่วนคนเร่ร่อนอื่นที่อาศัยอยู่ด้วยกันก็ไม่ทราบชะตากรรมเกี่ยวกับเหลียงเฉียนฉางแม้ว่า เขาจะถูกเรียกว่าเป็นผู้จัดการที่พักแต่แท้จริงแล้วเขาก็เป็นคนเร่ร่อนที่ถูกขังอยู่ในห้อง 709 เพียงแค่ถูกปล่อยออกไปเที่ยวดังนั้นตำแหน่งผู้จัดการจึงเป็นเพียงชื่อเท่านั้น พนักงานอีกคนที่ร่วมเดินทางไปแผ่นดินใหญ่ทรงจินชก้อยเคยเป็นคนเร่ร่อนในห้อง 709 แต่เจ้าของที่พักพบว่าเขาทำงานได้ ดี จึงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพนักงานที่แท้จริง เพื่อดูแลคนเร่ร่อนในห้อง 709 ดังนั้นทำไมเจ้าของที่พักถึงต้องขังคนเร่ร่อนที่ไม่มีที่ไป และไม่มีเงินด้วย ยังมีความลับอะไรอีกที่ซ่อนอยู่ หลังจากที่ช่วยเหลือคนเร่ร่อนทั้ง 5 คนตำรวจได้จับกุมบุคคลสำคัญ 4 คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตกหน้าผา และดำเนินการพิจารณาคดีรวมถึงพนักงาน2คนที่เดินทางกับเหยื่ออย่างหยางหมิงจาง และทรงจินฉรวมถึงเจ้าของที่พักหลี่เซียนจาง และภรรยาของเหยื่อเลียงหยวนเฉียง ในระหว่างการสอบปากคำแบบแยกกันคำให้การของพนักงานทั้งสองมีความสอดคล้องกันอย่างผิดปกติชัดเจนว่า ทั้งคู่ได้ประสานกันมาก่อนแล้ว ในขณะที่อีก2คนยืนยันว่าตนไม่มีความผิดเนื่องจากไม่สามารถค้นพบความจริงเกี่ยวกับการตกหน้าผาของเหลียงเฉียนฉางจากคำให้การของทั้ง4คนตำรวจจึงตัดสินใจใช้เครื่องตรวจสอบความจริงช่วยในการสอบสวนผู้เชี่ยวชาญได้ตั้งคำถามหลายข้อเกี่ยวกับการตกหน้าผาของเหลียงเฉียนฉางซึ่งรวมถึงวิธีการที่เขาตกลงมาว่าพวกเขามีแผนที่จะทำให้เขาตกหน้าผาหรือไม่ใครเป็นคนผลักเขาลงไปในการตรวจสอบความจริง ทุกคนไม่สามารถผ่านการทดสอบได้โดยเฉพาะผลการตรวจสอบความจริงของเหลียงหยวนเฉียงกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของคดีแม้ว่าเขาจะแสดงท่าทางมั่นใจและไม่แสดงอาการรู้สึกผิดใดๆในระหว่างการตรวจสอบแต่ปฏิกิริยาทางสรีวิทยาองค์เขากลับเผยความจริงในการสอบสวนต่อไปตำรวจยังเปิดเผยว่าเหลียยงหยวนเฉียงมีอีกตัวตนหนึ่งเธอเป็นแฟนของเจ้าของที่พักหลี่เซียนจานจางซึ่งเธอเคยทำงานในแผ่นดินใหญ่มา5 ปีก่อนจะกลับไปไต้หวันในปี 2006 และได้มาทำงานที่ที่พักนี้พร้อมเริ่มมีความสัมพันธ์กับเจ้าของที่พักหลี่เซียนจาง ในความเป็นจริงเขายังทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านพักแบบลับๆอีกด้วยตามคำบรรยายของคนเร่ร่อนที่ถูกจองจำเธอล้วนมีพฤติกรรมที่เอาแต่ใจอย่างมากไม่ว่าจะเป็นต่อพนักงานหรือต่อคนเร่ร่อนเธอก็มักจะดุด่าด้วยความรุนแรงและบางครั้งก็ขอให้พวกเขากินอาหารในถ้าหากทุกคนที่เห็นเธอมีความกลัวอย่างยิ่งขณะที่ตำรวจในการสืบสวนได้ตรวจสอบบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอใน Facebook ของเธอพบโพสต์ที่แสดงถึงความคิดถึงหลายบทความ โดยในนั้นเขียนว่าเธออยู่บนสวรรค์เป็นอย่างไรฉันคิดถึงเธอมากในตอนแรก ตำรวจเข้าใจผิดคิดว่านี่คือความคิดถึงต่อสามีที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ในการสอบสวนต่อมาได้พบว่าความรู้สึกนี้จริงๆแล้วเป็นความทรงจำเกี่ยวกับสุนัขที่ล่วงลับไปแล้วขององค์เธอซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับเลงเชียนแชงแต่อย่างใดเธอชอบสัตว์เลี้ยงมากในระหว่างการสอบสวนเธอยังแสดงความปรารถนาให้ตำรวจไปที่บ้านของเธอเพื่อนำอาหารสุนัขไปให้สุดท้ายเมื่อเธอรู้ว่าตำรวจดูแลสัตว์เลี้ยงของเธอได้ดี จึงทำให้เธออารมณ์แตกสลายน้ำตาไหลนองตำรวจจึงใช้โอกาสนี้ผ่านกลยุทธ์ทางอารมณ์ทำลายแนวป้องกันทางจิตใจของเธอและกระตุ้นให้เธอตัดสินใจเปิดเผยแผนการฆ่าและรายละเอียดทั้งหมด ตามคำให้การของลียนอยู่เสียงเจ้าของบ้านพักลี่เซียนจางตั้งแต่ปี 2005 หรือ 2 ปีก่อนเหตุการณ์ตกหน้าผาเขาต้องการเงินจำนวนมากเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เมื่อเผชิญกับข้อจำกัดในการกู้ยืมส่วนบุคคลลี่เซียนจางเริ่มใช้คนเร่ร่อนในการฉ้อโกงเงินกู้เขาเริ่มต้นด้วยการสร้างตำแหน่งงานปลอมให้กับคนเร่ร่อนในบ้านพัก จากนั้นใช้บ้านพักออกใบรับรองเงินเดือนปลอมเพื่อให้ธนาคารเข้าใจว่าคนเร่ร่อนเหล่านี้มีความสามารถในการชำระหนี้จึงขอเครดิตการ์ดเพื่อทำการใช้จ่ายแต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการลดเนินการขั้นพื้นฐานเขายังตั้งบริษัทเปล่าหลายแห่งในชื่อคนเร่ร่อนและยื่นขอเงินกู้จากธนาคารก่อนจะนำเงินกู้ไปใช้ส่วนตัวและสู่ได้ก็ไม่ชำระคืนทำให้คนเร่ร่อนต้องรับผิดชอบหนี้สินเมื่อเขาได้รับเงินกู้จำนวนมากจากธนาคารลี่เซียนจางก็จะขับไล่คนเร่ร่อนที่ไม่มีประโยชน์ออกไปที่สวนสาธารณะปล่อยให้พวกเขาต้องเอาชีวิตรอดด้วยตนเองนอกจากนี้ มีคนเร่ร่อนบางคนที่ไม่สามารถได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนื่องจากอาการเจ็บป่วยและสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ผ่านวิธีนี้ลี่เซียนจางได้รับผลประโยชน์อย่างผิดกฎหมายมากกว่า100ล้านดอลลาร์ไต้หวันซึ่งเทียบเท่ากับ22ล้านหยวนจีลียนอยู่เซียงเปิดเผยเพิ่มเติมว่าการแต่งงานของเขากับเหลียงเฉียนชางจริงๆแล้วเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการฉ้อโกงในตอนแรกลี่เสียยนจางใช้วิธีการหลอกลวงเงินกู้เพื่อหาผลประโยชน์อย่างผิดกฎหมายแต่ต่อมาเขาเห็นว่าคนเร่ร่อนเหล่านี้ยังมีพื้นที่สำหรับการใช้งานต่อไป ดังนั้นเขาจึงเสนอแผนการเดินทางที่เป็นอันตรายครั้งนี้การเลือกเหลียงเฉียนชางเป็นเป้าหมายเป็นเพราะว่าเขาสูญเสียเครดิตการกู้ยืมไปแล้วและไม่สามารถนำผลประโยชน์ใดๆมาให้พวกเขาได้อีก ดังนั้นลี่เซียนจางจึงจัดให้เหลียงเฉียนชางแต่งงานปลอมกับแฟนสาวของเขาและซื้อประกันอุบัติเหตุที่มีมูลค่าสูงให้เขาโดยเฉพาะในตอนแรกวางแผนจะจัดให้มีการเดินทางฮันนีมูนหลังจากแต่งงานแล้วและถึงขั้นจองแพ็กเกจท่องเที่ยวคู่รักไว้เรียบร้อยแล้วโดยวางแผนที่จะให้ลียนอยู่เซียงผลักเหลียยงเฉียนชางลงจากหน้าผาในระหว่างการเดินทางและสุดท้ายลียนอยู่เซียงจะเรียกร้องเงินชดเชยในฐานะภรรยาแต่ลียนอยู่เซียงพิจารณาว่าในฐานะผู้หญิงที่อ่อนแออาจจะยากที่จะดำเนินการนี้ดังนั้นลี่เซียนจางจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนแพ็กเกจการเดินทาง จึงกลายเป็นการเดินทางของ3คน และจัดให้พนักงาน2คนเข้าร่วมการท่องเที่ยวในแผ่นดินใหญ่กับเหลียงเฉียนชางเพื่อดำเนินการตามภารกิจนี้ วันที่ 15 ธันวาคม 2007 ก่อนที่ทั้ง3จะออกเดินทางลียนอยู่เซียงได้ไปที่สนามบินเพื่อส่งพวกเขาพร้อมกันนั้นเขายังได้ซื้อประกันอุบัติเหตุรวมเป็นเงินสูงถึง 50 ล้านให้กับเหลียงเฉียนชางจากบริษัทประกัน2แห่งและตั้งตนเองเป็นผู้รับผลประโยชน์หลังจากนั้นเขาก็แอบบอกพนักงาน2คนที่กำลังจะออกเดินทางว่าหากเหลียงเฉียนเชียนชางเสียชีวิตในระหว่างการเดินทางก็จะสามารถแบ่งเงินได้ตำรวจหลังจากก็ได้คำให้การจากลียนอยู่เซียงก็ได้สอบสวนหยางมิงจางและซ่งจินชัยใหม่2คนนี้สุดท้ายก็ยอมรับว่าพวกเขามีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ ตามคำให้การของพวกเขาในวันที่ 16 ธันวาคมในตอนเช้าทั้ง3ได้ไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในมณฑลอานฮุยกันบอคณะทัวร์แต่เนื่องจากสภาพอากาศไม่ดีจึงทำให้คณะทัวร์ยกเลิกแผนการปีนเขาและเฉพาะทำกิจกรรมที่เชิงเขาสองคนรู้สึกว่าในวันนั้นนักท่องเที่ยวที่ยอดเขาคงน้อยจึงเป็นโอกาสดีในการสร้างอุบัติเหตุ ดังนั้นหยางหมิงจางและซ่งจินชัยจึงแอบอ้างว่าจะถ่ายภาพจึงออกจากคณะทัวร์แล้วพาเหลียงเฉียนชางไปที่ยอดเขาพวกเขาเลือกจุดที่มีราวกั้นหยางหมิงจางและซ่งจินชัยถ่ายภาพกันก่อนเพื่อทำให้เหลียงเฉียนชางไม่ระแวงในระหว่างการถ่ายภาพให้เหลียงเฉียนชางซ่งจินชัยมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยขณะที่หยางหมิงจางล่อให้เหลียงเฉียนชางนั่งที่ราวกั้นหลังจากถ่ายภาพเสร็จหยางหมิงจางได้ฉวยโอกาสผลักเหลียงเฉียนชางตกหน้าผาและหลังจากนั้นได้ถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อเก็บหลักฐานการตกจากหน้าผา ลี่เซียนจาง ลี่ยนอยู่เซียงหยางหมิงจางและซ่งจินชัยทั้ง4คนได้ร่วมกันวางแผนและดำเนินการฆ่าเหลียงเฉียนชางเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินและยังเกี่ยวข้องกับการกักขังคนเร่ร่อนหลายคนด้วยเมื่อเผชิญกับอาชญากรรมที่ร้ายแรงเหล่านี้ตำรวจจึงได้ตั้งข้อกล่าวหาพวกเขาทั้ง4คนในข้อหาฆาตกรรมการปลอมแปลงเอกสารและการฉ้อโกงประกันชีวิตศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาเบื้องต้น โดยเจ้าของบ้านพักลี่เซียนจางได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตส่วนลียนอยู่เซียงได้รับโทษจำคุก11ปีแต่คดีนี้ใช้เวลาทางกระบวนการยุติธรรมยาวนานถึง12ปีอย่างไรก็ตามในเดือนมีนาคมปี 2020 ในระยะการพิจารณาอุทธรณ์ครั้งที่2สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปเนื่องจากพิจารณาว่าคดีนี้ได้ดำเนินการมานานกว่า8ปีตามกฎหมายการพิจารณาคดีอย่างรวดเร็วและกฎระเบียบการลดโทษที่มีผลบังคับใช้ในไต้หวันในปี 2007 ลี่เซียนจางและลียนอยู่เซียงจึงถูกพิจารณาว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการลดโทษและได้รับโอกาสลดโทษ2ครั้งศาลสูงสุดของไต้หวัน ได้ตัดสินให้โทษจำคุกของลี่เซียนจางและลียนอยู่เซียงถูกปรับเป็น 14 ปีและ 8 ปีตามลำดับ เนื่องจากการพิจารณาคดีนี้ใช้เวลานานผู้ต้องหาอีก2คนคือหยางหมิงจางและซ่งจินชัยเสียชีวิตระหว่างการดำเนินคดีทำให้ศาลตัดสินใจไม่ติดตามความรับผิดชอบของพวกเขาอีกหลังจากนั้นเหลียงเฉียนชางได้เป็นโรคโปลิโอในปีเดียวกันพ่อแม่ของเขาหย่าร้างและแม่ของเขาได้แต่งงานใหม่ขณะที่พ่อก็แต่งงานใหม่อีกครั้งเหตุการณ์ในครอบครัวนี้ทำให้เขาไม่ต้องการอยู่บ้านและเลือกใช้ชีวิตเร่ร่อนบางทีเขาอาจต้องการหนีจากครอบครัวที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจอาจจะมีเรื่องราวที่เศร้าโศกอยู่เบื้องหลังทุกคนเร่ร่อนแม้ว่าในส สังคมปัจจุบันเราจะไม่ค่อยเห็นคนเร่ร่อน แต่หากวันใดวันหนึ่งคุณพบเจอผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยการเร่ร่อน หรือเก็บของเหลือใช้ขอให้คุณจำไว้ว่า ควรให้ความอบอุ่นและความเคารพกับพวกเขาเพราะทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดต่างก็มีคุณค่า และศักดิ์ศรีของตนเอง สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้